อันนี้เป็นผล test นะคะ RX 5704 กิกนะคะ ตัวนี้ พัดลมหมุนนะคะ แล้วก็พัดลมข้างขวานะคะ โยกนะคะ ตามที่แจ้งไว้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ test full mark ภาพไม่กระตุกภาพไม่ลายนะคะ ตัวนี้ test ผ่าน HDMI นะคะ ต้องต่อไฟเพิ่ม 6 pin นะคะการ์ดจอถึงจะแสดงผล มีระบบ fan stop นะคะ ตัวนี้ ความร้อนอยู่ที่ 64 องศานะคะ อัตรา frame rate อยู่ที่ 50 frame rate นะคะนี่ค่ะ SN จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่คุณชานนท์ได้ไปนะคะ
พี่สีลาว
นะคะ ด้านไฟ RGB นะคะ ติดครบนะคะนะคะอันนี้คือเสียงพัดลมนะคะ